สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรรินทร์ศรีนวล ชื่อเล่นชื่อปลายฟ้าค่ะ ก็จากคำถามดังกล่าวที่ถามมาว่า บอกได้ไหมว่าทำไมถึงอยากเข้าสำนักงานนี้ จริงๆ แล้วปลายฟ้ามีสำนักงานอีกหลายสำนักงานเลยที่รู้สึกว่าสนใจแล้วก็อยากจะเข้าทำงานด้วย แต่ว่าสุดท้ายแล้วปลายฟ้าก็ตัดสินใจแล้วก็เลือกที่จะสมัครเข้าร่วมสำนักป้องกันปัจจัยเสี่ยงและพิทักษ์สิทธิค่ะ ในส่วนของการสมัครนั้น นอกเหนือจากสิ่งที่ตัวเราเองอยากทำแล้ว ปลายฟ้ามองว่าเราควรจะคำนึงถึงความรู้และความสามารถของตัวเองด้วย เพื่อที่ทำให้หน่วยงานนั้นๆ ได้รับประโยชน์สูงสุด และในฐานะที่ปลายฟ้าทำงานในตำแหน่งคณะกรรมการนักเรียนมาตลอด 7 ปีทำให้ปลายฟ้ายึดหลักในการกระทำเพื่อปกป้อง รักษา แล้วก็สนับสนุนให้ผู้อื่นได้รับประโยชน์สูงสุด ตามสิทธิที่พึงมีพึงได้มาโดยตลอด สิ่งนี้ทำให้ปลายฟ้าทราบว่ายังมีเด็กและเยาวชนอีกมากมายที่ยังไม่เข้าใจ ไม่รู้ และยังไม่ได้ใช้สิทธิของตัวเองตามหลักกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นสิทธิการมีชีวิตรอด สิทธิการที่จะได้รับการพัฒนา หรือแม้แต่สิทธิที่จะได้รับความคุ้มครองค่ะ ในส่วนของด้านการอบรม ปลายฟ้าก็เคยได้ผ่านหลักสูตรการคุ้มครองเด็กในกระบวนการยุติธรรมทางอาญาที่จัดโดยสำนักงานอัยการสูงสุดมาแล้ว ด้วยความรู้และประสบการณ์ที่ปลายฟ้ามีมา ปลายฟ้าเชื่อว่ามันจะสามารถทำให้การที่ปลายฟ้าสมัครมาในหน่วยงานนี้ จะได้ขับเคลื่อนและส่งเสริมการพิทักษ์สิทธิของเด็กและเยาวชนอย่างเต็มที่ค่ะ ขอบคุณค่ะ